เอาเลยค่ะคำถามที่สองเงินนอกเหนือจากอีซีกะเวน ที่ฝ่ายชายให้มา เป็นสิทธิของใครของมาหรือของลูก พี่น้อง
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
หมอยาคลินิกรับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถท้ายตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัส 9130332842 เงินนอกเหนือจากอีซีกาวิน ตีฝ่ายชายให้กับหมานี่หมาเจ้าสาวเลยเนาะ เป็นสิทธิ์ของใครของหมาหรือของลูก เอาพันนี้ก่อนผมหลายจากโคนพี่น้อง ในระบบอิสลามของเราในเรื่องมหาดนี้ก็คือมีมหาดมุซัมมามีอีซีกะเวนหรือสินสมรส ส่วนสินสอดนี้คือไม่มีในระบบอิสลามของเรา ถ้าผมใจซับพิษก็ข้อมาอับกันพี่น้อง ระวังสินสอดกับสินสมรสนะถ้าผมใจซับพิษกับพี่น้องทวงติงได้เนาะนะพอผ่านสื่อต่างๆในพี่น้องก็คือส่งความคิดเห็นมาได้ ถ้าผิดพลาดประการใด อีซีกาเว้นหรือสิ้นสมรสก็คือตอนเทโตอิมัมอังกัดนิกะนั้นพี่น้องเฮมุฮัมมัดอากูมันนิกากันดีเกา dengan si Fatimah anak Abdullah yang berwakil oleh wali bapaknya dengan daku dengan isi kawin 100 กับ 2 บาทพี่น้อง เพราะฉะนั้น100 กับ 2 บาทนั้นแหละอีซี่กาวินของเจ้าสาวพี่น้องนั่นแหละสิทธิ์ของเจ้าสาวเต็มๆ ส่วนอีก399,000ของ400,000ละพี่น้อง มากับป้ามันเอาหมดพี่น้องยังไว้ให้โลก100 กับ 1 บาทบางทีตกลงอีซี่กาวินเราได้101กับบ้าน นี่ ตรงนี้ผมก็พยายามผลักดันพูดอยู่เรื่อยพี่น้อง ล่าเรานี่กะอย่าไปตามมันพี่น้องอีนี่ก็พามาแล้ว300,000แล้วใส่อีซี่กาวินเท่าใดล่ะ ก็พอถามปานนั้นป้ามันว่าอีน่ารวยกับบ้านหนึ่งโป้นี่ เพราะฉะนั้นไม่ได้พี่น้องนี่ก็เรียกว่าทรัพย์สินสมบัติตีฝ่ายชายให้กับพ่อแม่เจ้าสาวก็เรียกว่าสินสอด อันนี้ไม่มีนั้นพี่น้องไม่มีนั้นไอตัวสินสอดนี่ไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าว่าตกโทษกันเท่าใดพี่น้อง300,000 300,000เอาไปเลยลงไปเม็ดดึงเงินอีซี่กาเว้น300,000 บาทจบ เป็นก้องเจ้าสาวหมด มามันนอนไม่รับคืนนั้นอีขาหัวเลยช่องเบิ้น <laughs> ขาดเต้นเลยพี่น้อง โป๊บ300,000 บาทอังกัดปั๊บเป็นของลูกสาวเราพี่น้องมาเจอมาจะเป็นของลูกเคยนั่น ของลูกสาวเรา เฮ้อีสาวนะนี่งานมึงแล้วนี่เอามาให้หมามั่งเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะของลูกสาวเรา300,000พี่น้องนี่แหละเป็นหนทางที่ปลอดภัยที่สุด เพราะ300,000นี่เป็นของลูกสาวพี่น้องกะโรโคเลที่นั่นนะอีสาวมันไม่ให้ปือแล้วก็มามันนะ เราก็เอาเลยหรือมาว่าเสียกะติดก่อนอีสาวสาวว่าเอาไปเลยมาห้าได้ แต่ไทยสาวว่าไม่เลยมา <coughs> แต่มันมีให้ก็อดพี่น้อง <coughs> อดเหมือนกันแต่มันไม่ให้ก็ดี อีบางคนว่าเจ้าบ่าวมันหายนี่ หลักการให้พี่น้องที่อิหม่ามกอซาลีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาแนะนำไว้การให้การรับบิตตะรอดีดึงกันบเรโดเรโดอัน ด้วยความยินยอม ถามว่าที่ใส่ในอีซี่กาเว้นรวยหนึ่งกับบาทเหลืออีก300,000ว่าเลยนั่นเป็นของชาวบ่าวนั่นเป็นของลูกเคยนั่นเบี้ยนั้น นะ คำถามว่าของมานว่าของเคยนี่อันนี้ห้ามไอ้ของเคยพี่น้องของเจ้าบ่าวของลูกเคย นั่นเป็นของเจ้าบ่าวปั๊บเจ้าบ่าวหายไหม วันนี้กะพี่น้อง มันหายเลยพี่น้องนะไม่หายเปลือเจ้าบ่าวไม่หายตัวตาตัวยายก็โอ้นะ มันหายด้วยความเกรงใจ หายด้วยไม่รู้ นะนี่ นั่นในหลักการอิสลามพี่น้องถ้าก็หายด้วยความเกรงใจไอ้นี่ไม่ฮาลาลถือว่าฮาราม นะอีจัดนี่ถ้าคนอื่นเก็บจานนาย20ตัวนี้ตัวมัมจัดเกรงใจลวงเลวลวงลาวอีไอ้20ก็อีตกใบโรย ตัวมัมเห็นเลยพี่น้องท่าทางที่มันนายจานใบโรยนี่มันเกรงใจ ไอ้นี่รับไม่ได้ พี่น้องสังเกตให้ดีนะเพราะหลักการนายไม่ได้มีเบเรโดเรโดอันพึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย ก็เรียกระบบมัดมือชกพี่น้องไม่โปร่งใสอิสลามไม่ยอมรับตามแนวทางทัศนะของท่านอิหมัมกอซาลีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาที่บอกไว้ เพราะนั้นด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆพี่น้องเจ้าบ่าวให้จริงๆไหมนี่ ถ้าพี่น้องลงทุนไปปรึกษาเจ้าบ่าวให้จัดตัวตาตัวยายว่า เราโคแล้วนะรู้แล้วว่าเอาไม่ได้นี่ต้นซ้ายยายไม้ละถ้าเจ้าบ่าวว่าเอาเลยป่ะเบียร์ชาติลุยไอ้ต้นไปสัก300,000เอาได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นจริงบ้านเราอยู่ปรือผมรู้ดีว่าพี่น้องทั้งหลายรู้ดีในบริบทเหตุการณ์ในการอังกัดนิกา นะพี่น้องรู้ดีว่าเจ้าบ่าวให้เพราะเกรงใจไหมเจ้าบ่าวให้เพราะมัดมือชกไหมเจ้าบ่าวให้เพราะผลักบังคับไหม มีน้ำซ้ำมัดเชียกลาไปน้องเจ้าบ่าวมาลักทาง <laughs> ลักทาง เจ้าบ่าวกันนอนไม่รับคืนนั้นไม่รู้ว่านุ่มันลักอะไรแล้วนะ อย่าสูบมังโจงมนซ้ามนเบียร์มังพี่น้องหันเจ้าบ่าวเรโดมาพี่น้อง ต้องเคลียร์ก่อน เคลียร์เส้นทางก่อนนี่มึงเบียร์ลุยเจ้าบ่าวทำบุญโซดาโกนะตารุดดุนบาลา นี่ เจ้าบ่าวว่าเอามาตาเท่าใดเบียร์ลุย ไอ้นี่เอาได้พี่น้อง แต่ทุกกับเจ้าบ่าวบางคนพี่น้องมันก็ติดเดมากองเลยกันมาก็เจ้าสาวนี่ทุกลักกะเหล่าเสีย5,000จาดพี่น้องบัดอ้วเลย ไอ้นี่ก็ไม่สามารถจะเอาได้เพราะการที่ได้รับไม่ผ่านการเรโดยินยอมจากผู้ให้แท้จริง นั่นในหลักการเดียวกันนี่พี่น้องพาไปเทียบเคียงได้ทั้งหมดเลย ระหว่างการให้และการรับเพราะฉะนั้นสรุปว่า เบี้ยตรงนี้นอกเหนือจากอิซี่กาวินพี่น้องไม่ได้เป็นสิทธิ์ของแม่และไม่ได้เป็นสิทธิ์ของลูกนะแต่เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าบ่าว หลังจากนั้นเจ้าบ่าวจะให้เคยให้โดยความเต็มใจนั่นแหละเป็นสิทธิ์ของคนนั้น นะครับนั่นคือปัญหาที่สอง
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.